สวัสดีครับ วันนี้เป็น วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาห้าเก้า เป็นการเลี้ยงกุ้ง ล็อบสเตอร์น้ำจืดนะครับ ในวันที่ สี่ ในวันที่สี่นะครับ จากการเลี้ยงกุ้งมานี่ ก็ได้เห็น ผลปรากฏว่าตายไปสองตัว จากทั้งหมดนะครับ จากทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สี่ ห้า เหลืออยู่ สิบเอ็ด ตัว ประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ก็จะมีอยู่สองสี สีดำ สีฟ้าบ้าง ที่เราจะเห็นกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ห้าเก้า ทำการเปลี่ยนน้ำครั้งแรก